ด้านที่สี่ การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สาม ร่วมพัฒนาหุ้นส่วนภาคี เครือข่ายการพัฒนาโรงเรียน ผู้บริหารมีการจัดประชุมผู้ปกครอง เพื่อชี้แจงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมฐานชุมชน ประสานความร่วมมือระหว่างบ้าน วัด และโรงเรียน โดยโรงเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมทำบุญกลางบ้าน กิจกรรมแห่เทียนพรรษา กิจกรรมงานลอยกระทง กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง กิจกรรมการแข่งขันกีฬากลุ่มโรงเรียนเครือข่าย กิจกรรมการให้ความรู้เรื่องจริยธรรมจากหน่วยงานภายนอก สถานศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้และให้บริการแก่ชุมชน มีการจัดกิจกรรมเปิดรั้วโรงเรียนเพื่อแสดงผลงานนิทรรศการต่างๆ ที่ครูและนักเรียนจัดทำขึ้น เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้และถือเป็นการประชาสัมพันธ์อีกทางหนึ่ง ร่วมจิตอาสา มีการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เช่น การกำจัดลูกน้ำยุงลาย การกวาดถนน การเก็บขยะ การทาสี เป็นต้น